ทานขอเรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับแล้วตอนนั้นผมจะเป็นต้นเสียงให้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ ภูมิภละ อตุละเตชะ มหาราชวรัสสะ เจวะ อัมหากันจะ ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับ ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อน้อมอุทิศถวาย เป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ผู้เสด็จ สู่สวรรคาลัย และเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุ
ลำดับแรกจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อครูศิวิไลนะครับได้ถวายแด่พระสงฆ์รูปที่หนึ่งนะครับเรียนเชิญท่าน อาจารย์นงนาถชัยรัตน์ถวายรูปที่สองท่านอาจารย์เฉลียวได้ถวายรูปที่สาม นะครับแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญ ลำดับที่สี่อาจารย์ ท่าน จินตนาจงเจริญคุณนพดล ชาญชนาโชติคุณมัชนาทวีรัตน์คุณปนัดดาโกมารทัศน์คุณพรรณวิภาสุทินเผือกคุณวีนัทมีวัน และ ท่านที่สิบครับคุณพิชกัญญารัตติศรีวัฒน์ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ที่พระสงฆ์บนอาสน์นะครับรูปใดก็ได้นะครับเอาตามอัธยาศัย นะครับเพื่อให้เกิดความ ง่ายที่สุดสำหรับการลุกเข้าออกในที่นั่งนะครับเพราะว่าบางทีบางท่านนั่งอยู่ข้างหน้าบางท่านนั่งอยู่ข้างหลังครับเมื่อพร้อมแล้วขออนุญาตท่านยกประเคนพระสงฆ์เลยครับ สาธุ ครับผมเรียนเชิญอย่างที่นั่งรับรองครับ ชุดที่สองครับ เจ้าหน้าที่จะนำเป็นการถวายจตุปัจจัยธูปเทียนนะครับแด่พระสงฆ์ เจ้าหน้าที่จะได้นำจตุปัจจัยธูปเทียนเข้าเทียบที่หน้าพระสงฆ์ ขออนุญาตเรียนเชิญอีกสิบท่านครับ เรียนเชิญคุณแม่วราพร พิไลเลิศศักดิ์คุณแม่สุภานีอินทราคุณแม่ ทองลีเพชรมณีไพศาลคุณแม่สุปิญญาเชย เชยงามคุณวรารัตน์ คุณวรรัตน์ไกรนาถคุณวรพัฒน์จ่ายศักดิ์คุณวรรณีกัลปะอนันต์ชาญคุณวิเพลินบ้านทองคุณสุชัญญาเนินย่อย
นั่งเลยครับนั่งไหนก็ได้ครับผม
คุณ อรุณีตระกูลสุภชัย ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสิบท่านครับ สาธุครับ ต่อไปชุดที่สามเป็นการถวายผ้าไตรนะครับจะเข้าถวายด้วยกันหลายๆท่านก็ได้นะครับเป็นการน้อมถวาย พระไตรหลวงปู่ฤาษีลิงดำบอกว่าเป็นเดชเป็นบารมี เป็นเดชเป็นบารมีคือเป็นเป็นรัศมีของเทวดา เราน้อมถวายแด่พระองค์ท่านรัศมีของพระองค์ท่านจะเปล่งปลั่ง เขาเรียกว่าจะฉาย จะฉายท่วมทับทั่วจักรวาลแม้ผู้ถวายผู้เป็นเจ้าภาพ ก็ได้รัศก็ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่จะลากผ้าขาวผูกผ้าขาวรองโยงแล้วก็จะได้ จะได้ ลากผ้าผูกสยงนะครับจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ทอดผ้าไตรสิบท่านด้วยกันนะครับ ขออนุญาต ได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติสิบท่านดังต่อไปนี้นะครับเป็นผู้ทอดผ้าไตร ท่านรองศาสตราจารย์วิจิตรสรุตบางกูลที่ปรึกษาชมรมผู้สูงอายุ ท่านรองศาสตราจารย์เฉลียวพันธิดาที่ปรึกษาชมรม ผู้สูงอายุท่านรองศาสตราจารย์สาลีวรกวงศ์ณอยุธยา อาจารย์อุโสผู้ช่วยศาสตราจารย์มัชยาวิสุทธิศิลป์ รองศาสตราจารย์วันนีสมประยูรอาจารย์อุโส ผู้ช่วยศาสตราจารย์นงนาถชัยรัตน์ประธานชมรมผู้สูงอายุอาจารย์ละเอียดรักเผ่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ละวีวรรณพันผานิชท่านรองศาสตราจารย์บรรณันศิริ สุรรัตน์และครูอ้อชนิษฐาเลือกุลนะครับ เรียนเชิญท่านยืนที่หน้าพระสงฆ์ก่อนนะครับเราจะได้ทอดผ้าพร้อมกันนะครับ
นะครับตรงพระไตรครับ
จะได้ภาพที่สวยงามออกมาด้วยนะ
เดินไปเดินไปครับผมตอบครับ
จำเรียงมงคลข้างๆนี้ เมื่อพร้อมแล้วเรียนเชิญท่านยกผ้าขึ้นครับ ยกผ้าขึ้นจบแล้ววางทอดลง ผ้าภูสายโยง ทางยาวนะครับทางขวา ครับผม ครับผมเสร็จแล้วเรียนเชิญอย่างที่นั่งรับรองครับ
เชิญครับ
พระสงฆ์ท่านนั้นจะได้สดับปกรณ์ สดับปกรณ์ก็คือพิจารณาผ้านะครับ
อนิจจังวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
สาธุ ตอนนี้พระสงฆ์ท่านนั้นจะกระทำอนุโมทนาขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลและรับพรเป็นลำดับไปครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรน ติสาครัง
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อายัญจะโขทังกินา ทินาสังฆามิสุปฏิทิตาเทกรัตังหิตายาสถานะโสอุปกาปติโสยาติธรรมโมจายันติทาสิโตเปตานะโพชาจักตาอุราราปรัญจภิกขุนมโนปเทนังตุเมหิปุญญาปสุตังอนาปกันติ ภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต
ทะจะอยู่คู่ใจไทยทุกถิ่น ทะจะอยู่ตราบสิ้นปวาสา ทะจะอยู่ในใจชาวประชา ทะจะอยู่ทุกเวลาไม่เสื่อมคลาย จะขอเดินตามย่างก้าวที่ทะก่อ จะสืบต่อกิจการงานหลากหลาย จะสืบสานปณิธานมิรู้คลาย จะขอพลีใจกายเพื่อมวลไทย ท่านประธานท่าน ผู้ร่วมพิธีทุกท่านครับ วันนี้การบำเพ็ญกุศลเนื่องในกำหนดของโครงการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานของพ่อนำรักจากหัวใจจากคนไทยทั้งปวงของชมรมผู้สูงอายุมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒร่วมกับกลุ่มใต้ร่มพุทธธรรม วันนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว เรียนเชิญทุกท่านได้กราบพระพร้อมกันลำดับนั้นจะได้ไปถวายภัตตาหารเพลขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านกราบพระโดยพร้อมเพรียงกันครับ
ก่อนที่จะมีการกราบพระรออีกสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะได้กล่าวอนุโมทนาบุญ แล้วก็จะได้ให้ โยมอาจารย์นงนาถผู้ซึ่งเป็น ต้นบุญให้กับพวกเรา เหนือสิ่งอื่นใดวันนี้อาตมาภาพในนาม พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมโพธิมงคลเจ้าวาดวัดสะเกตได้มอบหมายอาตมาภาพพระมหาธนเดชธรรมปัญโย ประธานกลุ่มใต้ร่มพุทธธรรมได้นำคณะศรัทธาญาติโยม ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีก็ด้วยวัตถุประสงค์ดังนี้ประการแรกก็เพื่อเป็นการจรรโลงคุณงามความดีให้เกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ประการที่สองก็เพื่อเป็นการจรรโลงคุณงามความดีแด่ท่านสาธุชนทั่วไปให้ได้เป็นผู้ที่มีส่วนแห่งบุญเพราะว่าเนื่องจากว่า หลายท่านวันนี้มา จากศรัทธาสาธุชน ประการแรกก็ต้องขออนุโมทนากับโยมพ่อกรุงศรีวิไลสุทินเผือกอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พอได้กล่าวถึงก็ได้บอกกัลยาณมิตรว่าทางชมรม ผู้สูงอายุมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้ แสดงออกถึงความจงรักภักดี ในวันนี้ตามวันเวลาดังกล่าวก็ อยากจะมาร่วม อีกทั้งคณะศรัทธาญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมประจำวันอาทิตย์ก็ได้มาร่วมด้วย แรกเริ่มเดิมทีทางโยมอาจารย์นงนาถก็คิดว่าจะมีเฉพาะในส่วนของสมาชิก ผู้สูงอายุในชมรมแต่ด้วยบุญใหญ่โยมอาจารย์นงนาถแล้วก็มีประชาชนคนทั่วไปก็จะมาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ เรามารวมกันด้วยบุญ จำนวนมากแล้วก็ อาตมาภาพก็เป็นห่วงเป็นใยให้ท่านทั้งหลายได้ ดูแลกันในเรื่องของอาหารเที่ยงก็ไม่แน่ใจว่าจะเพียงพอหรือไม่ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ให้ดูแลญาติโยมสาธุชน แต่ก็ได้เตรียมเตรียมเอาไว้เพียงพออยู่ แต่ว่า เอ่อ ก็ให้ได้ดูแลตามอัตภาพ เพราะว่าเป็น พิธีของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน เราไม่มีตัวไม่มีตน เพราะว่าวันนี้เราน้อม ถวายเพื่อเป็นพระราชกุศลด้วย ความสำนึกรักอย่างสูงยิ่ง ในวันนี้ก็ขออนุโมทนากับท่านสาธุชนทุกทุกส่วน แต่ก่อนที่จะได้ให้ทางพิธีกรได้นำกราบลาพระก็จะได้ให้ทางโยมอาจารย์นงนาถได้กล่าวที่ไปที่มาพร้อมทั้งศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมในวันนี้ด้วย ก็ขอเจริญพรโยมอาจารย์นงนาถได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยเจริญพรทางด้านหน้าเลยครับ คือจังหวัดนคร อ่า ไม่มีไม่มีสมบูรณ์ มี
ไม่มีไม่ได้ อยู่นี้ยังสามร้อย สองร้อยห้าสิบแล้ว นี่ไม่ได้นะไม่มีตื่นเต้น วันละล้าน